เป้าหมายของหนูคือการได้เป็นในสิ่งที่หนูอยากเป็นค่ะ คือตรงนั้นตรงข้างหน้าที่หนูอยากทำแล้วก็อยากไปให้ถึงคิดว่าในอนาคตหนูก็อาจจะได้เป็นในสิ่งนั้นเพราะว่าด้วยความที่พยายามตั้งใจที่จะไปให้ถึงจุดตรงนั้นจริงๆ ความฝันของหนูค่ะคือการได้เป็นศิลปินค่ะแล้วก็เป็นคนที่มอบ ความสุขผ่านบทเพลงตั้งใจอยากจะทำมันอยากจะไปถึงตรงนั้นค่ะแต่หนูก็ ไม่ทิ้งหน้าที่ในสิ่งที่หนูเป็นอยู่นะคะอยากให้ทุกคนที่มีความฝันหรือว่ามีสิ่งที่ตัวเองชอบมีสิ่งที่ตัวเองรักได้เป็นตัวของตัวเอง เป็นสิ่งที่คิดว่าโอเคเหมาะกับเราเราทำแล้วมันออกมาดีก็อยากให้ทำต่อไปตั้งเป้าหมายไว้ให้ชัดเจนนะคะอย่าหยุดพยายามอย่าที่จะหยุดฝันก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะที่มีความฝันเป็นของตัวเองค่ะ ตอนเด็กๆหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ดื้อ ดื้อดื้อแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่ค่ะเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเต้นค่ะ ที่บ้านแต่ก่อนมีวงดนตรีหนูก็จะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่เติบโตมากับบทเพลงเสียงเพลงได้ฟังเพลงจากตอนเด็กๆจนถึงตอนนี้หนูมีความฝันที่แบบยิ่งใหญ่มาเรื่อยๆค่ะคิดว่าจะไปให้ถึงฝันได้เข้าไปเป็นนักร้องเริ่มทำงานเริ่มไปร้องเพลงตามเวที ด้วยความที่หนูเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะมันก็เลยเป็นแบบว่าพอช่วงที่มีงานเยอะๆมีงานทุกวันกลายเป็นว่าพักผ่อนน้อยเรียนไม่ทันเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบไขว้เขวไปบ้างแบบเอนไปทางนู้นบ้างเอนไปทางนี้บ้างค่อนข้างที่จะ พยุงยากนิดนึงค่ะหน้าที่ก็ตกไม่ได้การงานก็ไม่อยากให้มันพลาดอะค่ะอยากให้พลาดน้อยที่สุด แล้วก็ พยายามก้าวข้ามปัญหานี้ <laughs> ไปทางใดทางหนึ่งแล้วหนูไม่สามารถที่จะกลับมาทางนี้ได้แบบสมบูรณ์นะคะก็กลายเป็นปัญหาที่ หนูเหมือนว่าจะ ชินกับมันไปแล้วมันเหมือนเป็นสิ่งที่หนูต้องอยู่กับมันนะคะเพราะด้วยความที่หนูก็เป็นคนเลือกที่จะทำมันเองก็เลยกลายเป็นว่าต้องตั้งใจทำ ต้องพยายาม เพื่อนๆรุ่นวัยเดียวกันบางคนก็แค่เหมือนเรีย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 นเสร็จกลับบ้านกลับบ้านแล้วก็มาเรียนใหม่ แล้วก็พอเป็นหนูมันก็เลยต้องแบบเรียนเสร็จทำงานทำงานถึงเช้าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเวลาเดินทางก็ถึงเช้าก็มาเรียนต่อ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จันจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่หาย อยู่ไกลละหัวใจไม่คิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง วุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกลง
ตอนนี้เขาจะมีปัญหาของเขาคือบางทีเขาอาจจะต้องลาโรงเรียนไปนะคะ อันนี้ในส่วนของครูครูก็จะบอกว่า ลาก็ให้แจ้งคุณครูที่ปรึกษาให้เรียบร้อย โดยที่ผู้ปกครองรับทราบด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลช่วยกันทั้งครูและที่บ้านด้วย เมื่อลาเสร็จแล้วกลับมาครูก็จะย้ำเสมอค่ะว่าให้มาตามงานให้ส่งงานให้ครบนะคะ แล้วก็พยายามตามให้เพื่อนให้ทัน เพราะว่าถึงอย่างไรการศึกษาก็ยังสำคัญสำหรับอนาคตของเด็กๆพวกนี้ค่ะ